สบายดีป้าลุง
พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้
ป๊า เห็ดสาบหลายเด้อพี่น้อง
แม่น้องตีเก็บเมือได้กระต่าหนึ่งพี่น้อง
อันนี้รอบสองเลยพี่น้อง เพิ่นมา รอบแรกได้กระต่า
หมู่เดียวเด้อพี่น้อง
โอ้ จูมงามๆ นะ เก็บไว้โลด หลายบ่น้องติ
หลาย
หลายพี่น้อง
เห็ดหมู่ใหญ่ดีเนาะ
แม่มามีได้ละ
เก็บลูกเก็บมา เอามีน้อยหั่นแหละอีหล่านะ หลังจากมาแต่ยามเบ็ดก็มาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง แม่น้องตีเพิ่นเห็นไว้
ดอกน้อย
เพิ่นเอาเมือตอนเช้าก็กระต่านี่ <laughs> นี่มาเอารอบสองเนาะ หากจากบานหลายเนาะ มีแต่ดอกงามหมดเลย
โอ้ย
มีแต่จูมอะ นี่พี่น้อง
เก็บ
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก ปาดดีแล้ว ดอกขาวๆ เนาะ
เห็นง่ายเหรอ
ปาดได้ไหมครับ
โอ้ย
ว้าว ผู้ทางผู้แห่งหลาย
โอ้ย
พี่น้อง จูมมันพี่น้อง อย่าปากดังพี่น้อง เขาสิได้ยิน เก็บไว้นี่ เก็บไว้นี่ เก็บไว้ ป๊า หมู่นี้เหลือกระต่าอยู่พี่น้อง
ขับกลางบ้านเอาเลยไหมเนาะ
นะพี่น้อง มีแต่เห็ดเด้นี่
มา มา
ป๊า
มันหัก
พุ่นน่ะพี่น้อง เห็ดล้วนๆ ดอกงามเนาะ เก็บน้องตีเก็บ เอาถุงมาใส่ ผู้เก็บดอกจูมดอกบานได้พอดึง
เก็บเอง
นี่ครับ ป๊า ข้าวโพดว่าเห็ด ใกล้แล้ว หลายดีพี่น้อง นี่ถุงโป่งไว้นี่
เต็มเห็ดเลย
เห็ดทางดอกบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ย
หลาย หลายคักหลายแน่พี่น้อง หลายบางติ หักกระพุ้นก็มี เว้าแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คนไถนาก็ค้างมองเก็บเห็ด <laughs> ต้องคอยว่า เอาใส่ด้วยใส่ ว้าว ผู้ทางในก็มีเด้อพี่น้อง ผู้ หักจากบานเลยเนาะ
เขาบ่เห็น หลายอีกปะลุง เห็ดปวกแซ่บเป็นหยัง เพิ่นสิเก็บนี่
เก็บไว้ลูก
เก็บง่ายนะ อ่ะ เอาไปเก็บ
ปืนออกลูก ปืนออกยังเก็บ
มันหักเนี่ย
นี่เด้อ นี่พี่น้อง ดอกเห็ดนะ งามนะน้องตีเนาะ
โดย
เก็บไว้ลูก
งาม หลายอีหลี
หลายบ่ลูก หลายแท้หลายว่า เนี่ยเต็มตาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ แต่เห็ดล้วนๆ พี่น้อง โอ้ ทางใน โอ้ แต่เห็ดผู้เต็มอยู่ ป๊า หลายอีหลีมื้อนี้ หลายโพดหลายโพแล้ว แล้วก็พ้อเห็ดหมู่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่เก่าได้แต่หมู่น้อยๆ มันก็พ้อหมู่ใหญ่
สองหมู่ได้เห็ดเพาะใหญ่นะ เห็ดหมู่ใหญ่นะ
เนาะ ปวก เนี่ยงามๆ น้องติ๊
งาม งามโพดงามเหลือ
เพิ่นก็สิตื่นเต้นอยู่แล้ว เพิ่นบ่เคยเห็นเห็ดหลายนะน้องติ๊
เบิ่งว่า
เก็บไว้ เก็บไว้
เอาวานสองสาม เก็บ เอาวานสองยุ่มนะ มีสูงก็ยังบ่ได้ไปหาเอา ในทุ่งนานะเฮ้ย
ฮะ
ในทุ่งนามันจะมีจุ่มเดียวว่า เขาเอานะ เป็นเติดเติดเลยนะ
พูดว่าพี่
เคลียร์ได้ฮะ ผู้ไปหมดเลย เออ ปืนเนาะ เดี๋ยวนะ เห็ดหลายดีเนาะ กระโปงว่าเห็ด
มาเก็บเองมาเนี่ย
เก็บเก็บเก็บ หลายแท้หลายว่า เก็บอย่างเดียวก็จะได้เต็มตาเลยพี่น้อง
เขามาเห็นแล้วเขาดีใจเลยนะ เออ เก็บน้ำ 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 เลยปะ ก็เก็บน้ำใส่ไปที่ดอกคนละ
เก็บเลย
ก็คือว่าเก็บน้ำ เก็บน้ำ เก็บแล้วจะให้เป็นหมู่ดอกคนละ
เอาเก็บเอา เบิ่งยาวๆ เลยพี่น้อง หมู่เดียว ยังเต็มกระต่าอยู่พี่น้อง
งามนะ ดอกขาวๆ นะพ่อ เนี่ยพ่อ เอ้ย พ่อต้องพูดไป
เก็บทางพี้ก่อนลูกพี่ ได้จะหมุนไปทางพุ้นนะ เก็บในเหง้าไม้นะก่อน
อื้อหือ เหง้าไม้ อื้อหือ
ดอกงามๆ พี่น้อง ที่ก็ตั้งใจเก็บนะ
ขาวอุชั่วอยู่
โอ้ ชั่วอยู่ พุ้น ทางพุ้น ฮะ
นี่จูม
จูมได้ให้แม่ตัวเก็บจูมนะ
จูมบ่ได้ได้
เข้าไปในเบิ่งหน่อยเด้อ
แม่มาเก็บจูมนี่แม่ได้หลาย เออ เขาเก็บเองก็ได้
หลายอีหลีพี่น้อง นี่ที่พอลามาเด้เนาะ ที่พอลาเพิ่นมาเก็บเด้ แต่สิฮ้องแตกตื่น <laughs> เจมาลาเนาะ เย็นป่าแตกอยู่ในเจมาลามา นี่พี่น้อง งาม ทงไม้ใกล้ที่ลูก เอาธงมาข้างไป โอ้ย เห็ดก็หลายเลยพี่น้อง
จะเป็นเห็ดนะคะ
สิเต็มเลย โอ้ คือเก่งแท้น้องตีนี่ เก็บเห็ดสิเต็มเลยพี่น้องนะ
เขาเก็บเห็ดเต็มเลย เขาบ่ได้เหลือให้เขาเลยเขาเอ้ย เขาบ่ได้อยากเหลือให้เขานะเขาเอ้ย
เอาเบิดเลย
เออ ถ้าเอาเบิดดอกแล้ว คันแข้งขาก็บ่เหลือให้เขาพร้อม แข้งขาเห็ดเขาเอ้ย เขาสิเก็บเอาให้เบิด
เอามาถงลงมาใกล้ๆ เก็บมาสิ
เอาเบิ่ง เขาสิเก็บเอง
เก็บไว้ คนนั้นไถนาดำนาก็สิแซวอยู่
เวียกให้ เวียกเพิ่นบ่แล้ว เพิ่นก็บ่มาหาเขาเนาะ
แม่น
ตกหลุมเลย
เฮาก็เวียกบ่แล้วคือกัน แต่เฮามา อยากได้นะพี่น้อง ว่าสิดำนา กำลังว่าสิคาดนาพี่น้อง แม่น้องตีเพิ่นไปนำ เขาเนี่ยหากนมาแต่ของเนาะ ก็เลยว่าสิมาคาดนาดำ นี่ตีเพิ่นเอาเมือกระต่าหนึ่งพี่น้อง จนเหลือกระต่าเมือรอบแรก อันนี้มันเพิ่นเห็นไว้ก็เลยมาเก็บเอาอีกเนาะ
ไปเว้าดังนะ
ตั้งใจเก็บขนาด บางทีก็ได้ ขี้กระเดือนเนาะ ไส้เดือนเนาะ ไส้เดือน
ใช่ค่ะ
มาเก็บเห็ดปวกกันจนแปนเติดพี่น้อง เอาให้ดินทรายเนาะ ได้หลายจนเต็มตาเลยพี่น้อง หมู่เดียว เก็บเอาลูก
อาบน้ำ
อันนั้นก็หมุน หมุนป่า หมุนเอาเห็ดอยู่พี่น้อง
ม่วนก็ม่วนพี่น้อง บ่เคยพ้อเห็ดแบบนี้จักเทื่อ
หมุนเนาะ น้องตียังกัน หมุนป่าเก็บเห็ดเนาะ
หมู่เดียวสองกระต่าพี่น้อง หมู่เดียวกันเนาะพี่น้อง ติดกัน มันแม่น้องตีเก็บมื้อเช้านี่ก็ทางพุ้น
ลามออกมาทางพี่เนาะ
มาเพราะว่าสิไปหาอีก ว่ามาพ้ออยู่นี่อีก ว่า โอ้ย หมู่เดียวกัน
ได้หลายบ่น้องติ
หลาย
ญาติกันเก็บพี่น้อง แม่กับลูก นี่นะพี่ หากับจูมนี่
ฮะ
นี่
พี่ชาย ป้าลุงมาเก็บนำได้ป้าลุง
ป้า นี่
อ้ายพ่อ
เก็บมาลูก มีแต่จูมมาเลย
ข้างในนี่แม่ยังบ่ได้
ครับ ป้า จูมล้วน
มาเฮาสิเก็บ
มาพี่น้อง เห็ดดอกงามๆ น้องติ
โดย
โอ้โห เพิ่นออกในโพนเนาะ
ในโพนนี่หลายเลย
ตะกี้แม่น้องตี้ว่าสิใส่ห่อเสื้อมาพี่น้อง เพิ่น โอ้ย คิดว่า
ย่านมันสิบ่ออกอีก
เห็ดผัดหมู่ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เลย โอ้ย ปีหน้าย่านมันบ่ออกว่ะ
เห็ดบ่ออกแม่เนาะ
ก็เลยมานำบ่าวปรีชามาถ่ายคลิปเก็บเลยจ้ะพี่น้อง
แม่เหียสิดินนะแม่
แม่นว่าทางใดก็มีแต่เห็ด มื้อเช้านี่ โอ้ย
ฝนเนาะ
ตามแท้
โอ้ย
หลายเนาะ
เขายังบ่ได้พ้นก็มีอยู่สองดอก
ยังบ่ได้พ้นก็มี หมุนเอาคักเลยพี่น้อง
โอ้ย ตีนมัน
พี่น้อง เห็ด <laughs> โอ้ เห็ดอันนี้แฮงหลายคักพี่น้อง
เห็ดปวกไก่น้อย
นี่ก็เห็ดปวกกันนะพี่น้อง แต่เป็นเห็ดปวกไก่น้อยเนาะ นี่งามงามเลยพี่น้อง
แกงหน่อไม้นะ
ว้า ดอกขาวปานเห็ดเข็มเนาะ
ให้ป้าลุงเบิ่ง
โอ้ ว้า หลายเลยพี่น้อง แต่เห็ดล้วนๆ เห็ดเฮาก็พอดี
อันนี้ก็เต็มตาพี่น้อง เก็บ
อันนี้น้องตี
เหลือเองเนาะพี่น้อง เหลือกระต่า
ใส่กระต่าก็เต็มนะ เงินสวดกระต่าอยู่
พี่น้อง เห็ดหมู่เดียวสองกระต่า แม่น้องตีก็บ่เคยพ้อ
มันก็ต้องหาบ่
เอาจับลูก
เห็ดปวกไก่น้อยก็หลายๆ เนาะ ขาวจะ ขาวจะเผือกอยู่พี่น้อง เต็มอยู่
สั่นลงอีกเบิ่งกระพื้นถอกใช่ไหม สั่นเลย
ฮะ สั่นยังสิแตกมันเนาะ
มันก็มุนเนาะลูก
มาค่อยถือมา โอ้ เต็ม เกือบเต็มถุงแล้ว
เอาไม่พอนี่มันคือขวดเนี่ย
สิได้เมือพี่น้อง เห็ดปวกอะเต็มถุงพี่น้อง หมู่เดียวได้สองกระต่าพี่น้อง สิได้เมือเลยเนาะ บรรยากาศทางเมือ <laughs> อันนี้เป็นคันคูเนาะ คันคูแต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองน้ำข้ามห้วยพี่น้อง แต่โครงการก็เลยหยุดเนาะ หยุดหลายปีแล้วก็เลยเกินคันคู บรรยากาศดีๆ เมือพี่น้อง เมือดำนาต่อไป แม่น้องตี้เพิ่นก็ยังบ่ทันเมือเลยพี่น้อง มันก็ไปหาเก็บเห็ดอีกพี่น้อง <laughs> หาเลาะเบิ่งเห็ดอีกเนาะ แม่น้องตี้ก็ดี บ่าวปรีชาก็สิเมือดำนาถ่าเพิ่นเนาะ วันนี้ตอนเที่ยงจังสิลงไปไหลมองให้พี่น้องเบิ่ง เทื่อได้ปลาหอยเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้เขาไหลเขาก็ได้อยู่เนาะ ผู้ละสี่ห้าโต เทื่อเพิ่นขึ้นเนาะ บ่าวปรีชาก็ขึ้นจากดำนาก็สิไปไหลเบิ่ง เทื่อได้พอได้มาอ่อมมาแกงเนาะพี่น้อง เทื่อได้หลายก็พอได้ค่าขนมขนมให้เด็กๆ เนาะ ชีวิตครอบครัวเฮาก็ทำมาหากินแบบนี้แหละพี่น้อง ตื่นมาก็ออกทำมาหากิน แล้วก็เฮ็ดเวียกเนาะ เวียกก็หลายแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนเฮือนเฮาก็บ่หลายเนาะ อยู่สองคนผัวเมียกับลูกพี่น้อง ลูกก็ยังน้อย ก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกบ่ทันได้ ก็ซอยได้เล็กน้อยเนาะ เวียกก็ดี ไปพี่น้องเมือ มาเบิ่งอยู่เถียงว่าเฮาได้เห็ดหลายปานใดนะ บรรยากาศอยู่ห้วยพี่น้อง น้ำก็ไหล น้ำเย็นๆ นะน้องติ ปลาก็แล่น ปลาขาวน้อย น้ำก็เย็นๆ บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง ไปลูกไป เมือบัดนี้ ช่วยได้ไหม นี่ก็มากับลูกสาวกับแม่เพิ่นเนาะ สามคนพี่น้องมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดแล้วก็สิได้เมือเฮ็ดเวียกต่อ เจ๊พอลล่าเพิ่นก็ไปเที่ยวเนาะ ไปหา FC อยู่ประเทศไทยพี่น้อง ทางพี้ก็เฮ็ดเวียกถ่าเพิ่น
พ่อ พ่ออยากไปเด้อพ่อ
อยากไปก็พู้นแล้ว เฮ้ย มีเงินมีคำพู้นแหล้วจั่งไป มันได้ว่างๆ เฮาจั่งไป เฮาอยากไปก็ดี
ขี่เอาพ่อย่าง
ว่างไปเที่ยวทะเลบ่ลูก ไปเล่นน้ำทะเลบ่ ไปเล่นซัฟฟารีเวิลด์ ไปลูก ขึ้น ขึ้น นี่พี่น้อง ก็มาฮอดเถียงไฮ่เถียงนาเลยเนาะ ได้หลายบ่น้องติ
หลายปะลุง
หลายแฮงเนาะน้องติเนาะ ไปเก็บหมู่เดียวนั่นนะพี่น้อง หมู่เดียวจะเต็มกระซาม อันนั้นกระซามน้อยเนาะ อันนี้ก็กระซามใหญ่จะสิเต็มพี่น้อง ส่วนกระซามน้อยก็เต็ม
เอามาเทื่อหนึ่งเกือบเต็มกระต่า เต็มกระต่าละ มันใส่กระซามใหญ่ มันสิเต็ม มันก็มาใส่ตัวนี้
แม่นบ่ ว้า ได้หลายเนาะน้องติ หมู่เดียวได้พี่น้องนี่ ตั้งแต่หาเห็ดมาก็ได้หมู่นี่แหละพี่น้อง หมู่ใหญ่จนว่าเก็บมาว่าเนาะ นี่ แล้วก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็สิได้บ่าวปรีชาก็สิได้ลงหาดำไฮ่ดำนาเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามเด้อปะลุง ฝากติดตามน้องตีน้องต่ายเด้อปะลุง
โดย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาเนาะ
ฝากติดตามน้องตีน้องต่ายเด้อปะลุง
น้องเพิ่นก็
บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุง